สวัสดีครับ คลิปนี้พ่อน้องคุนสิพาเฮ็ดก้อยบักลิ้นไม้กินแซ่บๆครับพี่น้อง เอิ้นอีกแบบหนึ่งครับ อีกชื่อหนึ่งที่คนนิยมเอิ้นกันกะก้อยลิ้นมังกรครับ ขั้นตอนแรกกะเอาบักลิ้นไม้มาเผามาย่างก่อนครับ เผาก็ได้เนาะครับเนาะ บางคนก็ย่างครับ แล้วแต่ถนัดครับพี่น้อง ช่วงรอบักลิ้นไม้สุกครับ พ่อน้องคุนก็จะมาหมักหมูครับ เฮ็ดให้หมูมีความหวานความหอมกลมกล่อมได้จักหน่อยครับ พ่อน้องคุนก็จะหมักใส่ผงชูรส มีใส่นมพร้อมครับ แล้วก็เกลือครับ น้ำตาลนี่แหละครับ ลืมบอกไปครับ พ่อน้องคุนก็สิก้อยบักลิ้นไม้ใส่หมูนี่แหละครับ มาย่างหอมๆครับ แล้วก็ไปหั่นก้อยใส่กันกับบักลิ้นไม้นี่แหละครับ กะสิก้อยลิ้นไม้หรือก้อยหมูเนาะครับเนาะ <laughs> มาเบิ่งมาลุ้นมาชมกันครับ หมากลิ้นไม้พ่อน้องคุนก็เริ่มสุกครับพี่น้อง นี่ครับ พ่อน้องคุนก็จะมาแกะเอาดำๆนี่แหละครับออกครับ ไปล้างดีๆเนาะครับเนาะ พ่อน้องคุนขอตัวล้างหมากลิ้นไม้ก่อนครับ เรียบร้อยครับ หมากลิ้นไม้พ่อน้องคุน นี่ครับ หน้าตาหลังจากย่างแล้วล้างมาเรียบร้อยครับ ล้างหมากลิ้นไม้เสร็จ พ่อน้องคุนก็เอาหมูมาย่างครับ ย่างให้จนสุกพุ้นละครับพี่น้อง ช่วงเวลารอหมูครับ พ่อน้องคุนก็จะมาเตรียมเครื่องก้อยไว้เลยครับ พ่อน้องคุนจะมาหั่นหมากลิ้นไม้ก่อนเนาะครับเนาะ ขั้นตอนแรกครับ หั่นเป็นชิ้นตามต้องการแล้วครับพี่น้อง ชิ้นใหญ่ชิ้นน้อยเวลาเอาไปลงก้อยใส่กันกับหมูครับ ทั้งหั่นทั้งเตรียมครับ แล้วก็เฝ้าหมูพร้อมครับ เดี๋ยวมันไหม้ครับพี่น้อง ยำไปก็เฝ้าเตาไปพร้อมครับ เฝ้าย่างหมูเนาะครับเนาะ ครับ ไฟก็แฮงครับ ทิ้งบ่ได้ครับ ต้องอยู่เฝ้าตลอดเนาะครับพี่น้อง เราควรจะมาหั่นหอมลาบครับ มีสะระแหน่ครับ ต้นหอม หอมเปรย์เนาะครับเนาะ หอมป้อมครับ หมูพ่อน้องคุนก็น่าจะสุกครับ ย่างมาโดนจักหน่อยแล้วครับพี่น้อง พ่อน้องคุนจะมาหั่นครับ หั่นก้อยใส่บักลิ้นไม้บ่ต้องหั่นชิ้นใหญ่ครับ เวลากินเวลาคุยครับ มันจะได้เข้าติดปากไปพร้อมกันนะครับเนาะ ระหว่างเครื่องครับ บักลิ้นไม้กับหมูครับพี่น้อง ถ้าหมูชิ้นใหญ่ไปก็เดี๋ยวบักลิ้นไม้บ่ติดไปนำแต่ละคำนะครับ บ่ได้รสชาติอรรถรสครับพี่น้อง พ่อน้องคุนหั่นหมูเสร็จครับ ก็จะมาเริ่มก้อยกันเลยครับพี่น้อง เอาลงใส่ชามเลยครับ ตามด้วยบักลิ้นไม้ครับ พ่อน้องคุนปรุงรสด้วยปลาแดกครับพี่น้อง ปลาแดกพ่อน้องคุนก็เบิดพอดีครับพี่น้อง พ่อน้องคุนดีซิดน้ำปลาลองขวดล้างเอาอยู่ในขวดนี่แหละครับ พ่อน้องคุนเอาน้ำปลาลงไปครับ เขย่าครับ <laughs> ได้ใส่น้ำปลาไปในตัวครับ ชูรสครับ พริกป่นครับพี่น้อง มักเผ็ดหลายใส่หลายครับ ข้าวคั่วครับ บักนาวครับ พ่อน้องคุนก็สิใส่จักสามซีกก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวมันสิส้มเกินเนาะครับเนาะ ค่อยชิมค่อยเพิ่มอีกทีนึงครับ พ่อน้องคุนก็จะมีพริกอ่อนครับ เป็นลูกโดดเนาะครับเนาะ ใส่ลงไปนำจักหน่อยครับ คนให้เข้ากันครับพี่น้อง กลิ่นหอมขนาดครับ นี่ครับ คนเข้ากัน พ่อน้องคุนขอชิมครับ ชิมต้องมีหมูครับ บักลิ้นไม้ใส่ไปนำพร้อมกันเลยสินะครับ จั่งได้รสชาติครับ พอดีครับ กลมกล่อมขมอำลำครับพี่น้อง แต่พ่อน้องคุนใส่บักนาวจักซีกครับ แล้วก็เพิ่มความเผ็ดแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ ก็เป็นอันพอครับ พ่อน้องคุนใส่หอมก้อยเลยครับ ที่ซอยไว้เนาะครับเนาะ ก็คนครับ ก้อยบักลิ้นไม้ใส่หมู พ่อน้องคุนเป็นอันเสร็จครับ ไปกินบ่ครับพี่น้อง ไปครับ ไปกินไปแซ่บกับพ่อน้องคุนครับ ไปเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คนทุกคนครับ มื้อนี้พ่อน้องคุนเฮ็ดก้อยบักลิ้นไม้ครับ ใส่หมูย่างหอมๆครับ ติดมันนะครับเนาะ เอามากินข้าวซุมพ่อแม่พี่น้องครับ มาครับ มากินมาแซ่บกับพ่อน้องคุนครับ ก่อนกินพ่อน้องคุนก็ขอบคุณคือเก่าครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่คนทุกคนครับ ที่เข้ามารับชมพ่อน้องคุนเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พ่อน้องคุนคือเก่าครับ แล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพ่อน้องคุนครับ มาครับ มากินมาแซ่บกับพ่อน้องคุนครับ แดดออกมาเนี่ยครับพี่น้อง ข้าวเหนียวคือเก่าครับ แดดส่องปองครับพี่น้องเอ้ย <laughs> มาครับ มาแซ่บๆกับพ่อน้องคุน ครึ้มฟ้าครึ้มแดดๆบดๆ เมฆครับ เมฆฝนนะครับนี่นะครับ เอาๆอยู่นะครับ ลมก็บ่มี <laughs> มา มาแซ่บๆครับพี่น้อง แซ่บกับพ่อน้องคุน ก้อยแซ่บๆครับมื้อนี้ได้บักลิ้นไม้มาสองหน่วยครับ ลุงเพิ่นให้มา ก็เลยซื้อหมูมาย่างใส่เนาะครับเนาะ ย่างบักลิ้นไม้ ย่างหมูใส่กันเลยครับพี่น้อง มาครับ แซ่บๆครับ ลงข้างล่าง ขมอำลำพี่น้อง มันก้อยสิ้น <laughs> ขมพอดีครับพี่น้อง บักลิ้นไม้กันก็มีหลายแบบหลายเกรด บางต้นก็ขมขมเนาะพี่น้องเนาะ แต่ต้นนี้เอามากินดูอยู่ครับ ขมพอดีครับพี่น้อง แดดส่องพี่น้องเอ้ย <laughs> อยากให้พี่น้องได้ซิมนำพ่อน้องคุณ แซ่บครับพี่น้อง แต่กี้พ่อน้องคุณก็บ่ได้เชื่อว่าสิมักเด้อหมากลิ้นไม้เนี่ย <laughs> ครับ หอมหมูย่างมาเนาะ ขมกว่าลิ้นไม้อ่อมล้อมพี่น้อง ขมความพอดี โอ้ จะเอาเหงื่อออกแล้ว เข้าท่าพี่น้อง แต่ตะกี้นี่ โอ้ย บ่ว่าสิแต่เนาะ บักลิ้นไม้ครับ คือถั่วงอกคือกันครับพี่น้อง ถั่วงอกขึ้นฉ่ายพู้นนะ กินแกงเส้นก๋วยเตี๋ยวนี่บ่ใส่เด้อครับ พ่อน้องคุนตะกี้เนาะ <laughs> ด้วยแต่ซุมื้อนี้กินเบิดครับ เป็นผักนะครับ <coughs> ผักกะเดานะครับ กินบ่ได้พ่อน้องคุน หมากลิ้นไม้นะ ผักกะเดากับลิ้นไม้ขมๆ กินบ่ได้ครับ เดี๋ยวนี้กินได้ สงสัยไปทางเลยกลางคนพี่น้อง <laughs> มาบ แซ่บเนาะ เข้ากันดีขนาด ก้อยหมากลิ้นไม้ใส่หมูหรือก้อยหมูใส่หมากลิ้นไม้นะพี่น้อง หมูหลายกว่า <laughs> ตะกี้ยังแบบ ตะกี้บ่รู้จักว่าอยู่ร้านอาหารเขาเมนูเนาะ ก้อยลิ้นมังกรเนาะ ตะกี้ก็บ่มักกินแนวพี่น้อง สั่งมาอย่างดีเนาะ โอ้ย นึกว่าแต่ก้อยอิหยัง ก้อยหมากลิ้นไม้ครับ ก้อยลิ้นมังกรเนาะ เพิ่นก็รู้จักมาแต่พุ้นล่ะครับ ว่าหมากลิ้นไม้มาก้อยได้ครับ โอ้ย อร่อย แซ่บอีหลีน้องพี่น้อง <coughs> เมนูนี้ให้เต็ม 10 พี่น้องเอ้ย คัก พี่น้อง ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด ฉ่ำๆ พี่น้องเอ้ย กินข้าวได้หลายพร้อม <coughs> พี่น้อง เมนูเนี่ย แซ่บขนาด โอ้ย โอเคครับพี่น้อง พ่อน้องคุนขอกินให้มึงเป็นคำสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวคลิปพ่อน้องคุนสิยาวเกินนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ <laughs>